จะดีไหมครับถ้าเราสามารถเปิดปิดไฟหลอดไฟผ่าน Wi-Fi ได้ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหลอดแล้วก็ทั้งสวิตช์ไฟใหม่นะครับ แถมยังใช้ได้ทั้งหลอดเดิมหลอดใหม่ แล้วก็สวิตช์เก่า ด้วยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นเลยครับ หลอดไฟที่เรามีอยู่แล้ว หรือสวิตช์ที่มีอยู่แล้ว หรือระบบเดิมที่เรามีแค่นำตัวนี้ไปเพิ่มไปเลยครับ เจ้า Sonoff Mini ตัวนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ
มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1แกะหน้ากากของเจ้า กล่องสวิตช์ไฟออกมานะครับ ครับโดยเราจะใช้ Sonoff Mini DIY ตัวนี้นะครับผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปด้วยกันเลยนะครับผมนี่นะครับ Sonoff เรามาวิเคราะห์ไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยจะมาวิเคราะห์ตัว Sonoff ตัวนี้นะครับพอดีผมก็ไม่ใช่ช่างอะไรนะครับ สายไฟเราเรียกเป็น L กับ N ใช่ไหมครับ L มีไฟ N คือไม่มีไฟนะครับอันนี้ แถวบ้านผมเขาเรียกแบบนี้นะครับ อันนี้คือ L ใช่ไหมครับอันนี้คือ L เข้านี่ แล้ว L ก็จะออก ขึ้นไปที่หลอด N มันต่อกับหลอดไว้อยู่แล้ว ฉะนั้นเราต้อง แสดงว่านี่ เป็นไฟที่จะออกไปหลอดใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราดู Sonoff ก่อนนะครับ Sonoff Mini Sonoff Mini DIY เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูทีหลังนะครับ ช่องที่1ให้เราต่อ N ช่องที่3ให้เราต่อ L ครับ แต่ว่าในนี้ไม่มี N ให้เรา เพราะว่าช่างไฟเขาไม่ได้เดินไว้ มีแต่ว่าเขา เดินขึ้นไปที่หลอดเลยแต่ว่ามีสายให้เราอยู่ ทางนั้นเราต้องมี N ก่อน เดี๋ยวผมจะลาก N มาจากปลั๊กข้างล่างนะครับ ผมไม่อยากตัดต่อสายไฟครับงั้นผมจะยืมมาจากข้างล่างนะครับ เราต้องเอา N จากตัวนี้ขึ้นไป N คือสายสีฟ้านะครับมาตรฐานใหม่ L คือสายสีน้ำตาลนะครับ ส่วนสีเขียวเป็นกลางครับ นี่ครับนี่คือ N นี่คือ L ครับผม สองเส้นนี้ แล้วเราเรียนมาเลยนะครับ N กับ L ตัวนี้จะเข้าหลอดเอาทิ้งเอาไว้นี่ก่อนช่องที่1ให้เราต่อ N เข้านะครับ ช่องที่3ให้เราต่อ L เข้านะครับเอาขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ N 1 L ช่องที่3นะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ คือของผมต้องการให้มันสวยงามนะครับคือ ตัว Sonoff ผมอยากเอาไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ เจาะตรงนี้นะครับ เอาสายไฟลอดมาก่อนนะครับสาย N L นะครับพูดถึง L นะครับ L คือสีน้ำตาล ต่อไปก็คือ N นะครับ N คือสีฟ้า ครับผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับ เนี่ยนะครับก็จะมีกับไฟกระพริบอย่างนี้นี่ครับคือเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมเราต้องใช้ N ครับที่มันมี L เส้นเดียวออกมาใช่ไหมครับตอนแรกที่ช่างมาต่อใส่สวิตช์ไฟไว้ N กับ L นี่เพื่อเลี้ยงตัววงจรมันเองนะครับวงจรตัว Sonoff Mini DIY ตัวนี้นะครับ ต่อไปนี่ไฟเราเข้าตัวนี้แล้วนะครับเหมือนเราเป็นตัวกลางของใช่ไหมครับต่อไปก็จะ เอา L จากนี่มาเข้า นี่แทนนะครับนี่ มาเข้าตรงนี้แทน เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับขออนุญาตเอาเบรกเกอร์ลงสักครู่ นี่นะครับนี่ใช่ไหมครับเส้น L ตัวนี้คือไปหลอดใช่ไหมครับ ไปที่หลอดปกติเราจะเข้าตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราเปิดสวิตช์มันก็จะวิ่งไหลเข้าหลอด งั้นเราก็เปลี่ยนใหม่มาเป็น เอา L ออกมาจากตรงนี้เพื่อเข้าหลอดไฟ ผมก็ศึกษาตาม YouTube เหมือนกันนะผมเรียก NL ผมก็ไม่รู้ว่าศัพท์เขาเรียกยังไง L L นี่เดี๋ยวผมดูไดอะแกรมสักครู่นะครับ L นี่ออกจาก ช่องที่4นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้แล้ว ตอนนี้เราขาดอะไรครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ควบคุมได้แค่ผ่าน Wi-Fi ต่อไป นี่แหละครับคือทีเด็ดของมันเลย ทีเด็ดของมันคือเราสามารถใช้สวิตช์เดิม ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สวิตช์เดิมนี่เราจะต่อไฟเข้า ตรงไหนก็ได้นะครับสองเส้น นี่ครับช่องสองช่องที่เหลือ ก็คือช่องที่5กับ6เราจะใช้สายไฟเป็นสายไฟวงจรก็ได้ครับ เพราะว่ามันแค่ควบคุมวงจรของ Sonoff เฉยๆฉะนั้นก็จะเป็น แบบนี้ สองด้านมาเราทำต่อไฟปกติเราเลยครับ ต่อไปเราจะนำมาเข้าช่องที่5กับช่องที่6ของ Sonoff Mini นะครับ พอดีหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งเชื่อมไปแล้ว มันไม่มีไฟนะครับพอดีมันคนละเบรกเกอร์ คนดูอย่าตกใจนะครับ คนดูไม่ต้องตกใจครับ คนดูนะ อ๋ออันนี้ใส่แม่ นี่นะครับมาแล้วครับไฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟหลอดที่ไม่เกี่ยวข้องก่อนนะครับเราจะได้เห็น ภาพชัดๆต่อไป ขั้นตอนที่เราต้องทำเดิมคือ เชื่อมต่อ ตัวนี้เข้ากับแอป eWeLink นะครับผม นะครับจิ้มให้มันกระพริบรัวๆนะครับ นี่ครับเป็นปุ่มรีเซ็ตมันนั่นเอง กดค้างไว้นะครับบางคนจะนี่ครับ ตอนผมแทงแรกผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันเชื่อมไม่ได้มันเชื่อมไม่ได้ เป็นโหมดของมันอยู่นะครับนี่ครับกระพริบรัวๆแล้วนะครับ เราก็มาเชื่อมต่อโดยการ เข้าไปเลยนะครับ Wi-Fi เรา 1 2 3 4 5 คู่นะครับ พอดีผมเชื่อม5 GHz อยู่แล้วก็กลับมา 2.4 นะครับ เพราะว่าตัวนี้รองรับ 2.4 GHz นะครับ อนุญาตเหมือนเดิมครับ รอนะครับนี่รออย่างเดียว นี่นะครับ นี่ อนุญาตเหมือนเดิมครับผม ผมจะพิมพ์ว่า test นะครับตัวนี้ test เหรอ ไม่ต้อง add เข้าห้องไหนนะของผม เรามาดูกัน test แล้ว ไฟติดแล้วนะครับ นี่เราข้อดีของมันคือเอามือมาปิดนะขอขยับบ้าง ข้อดีของมันคือ เนี่ยครับข้อดีของมันคือ เรากดเปิดปิดผ่านแอปนะครับตอนนี้ลองดูเปิดปิด เปิด ปิดพูดผิดครับเปิด เราสามารถสมมุติว่าแม่อยู่ในห้องครัวเราแม่ก็มือแม่ปิดไฟให้หน่อยแม่ไม่มีมือถือนะครับก็ปิดตรงนี้ได้ เปิดตรงนี้ได้เหมือนเดิม เราไปข้างนอกลืมปิดไฟกดปิดจากในนี้ เวลามาเปิดก็เปิดอย่างนี้ ปิดในแอปปิดในแอปก็ได้นะครับปิดในแอปก็ไปอย่างนี้ครับ เราไปเปิดที่นี่ปิดนี่หรือจะเปิดนี่ไปปิดนี่ ได้หมดครับผม เราสามารถตั้งเงื่อนไขได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนใน part หน้านะครับ เงื่อนไข แล้วก็ ถ้าคลิปนี้ถึง 200 วิวผมจะสอนให้ควบคุมผ่าน Google เราได้เลยครับ Google Assistant คือเราสั่งให้เปิดไฟให้หน่อยเปิดไฟให้หน่อยได้นะครับ โดยไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ใดๆเลยนะครับ ผมขอ 200 วิวนะครับ ขอบคุณครับ